ครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ห้านะครับ เมษาเนาะแล้วก็จะสงกรานต์แล้ว ตอนนี้ก็กำลังเร่ง speed นะครับ เร่ง speed ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ คันนี้อยู่เนาะ นะครับ ที่จะส่งเนาะ ตอนนี้ผมก็มานั่ง อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะครับ อืม มานั่งทำจอใหม่นะครับ นั่งซ่อมนั่งทำว่ากันไป ตอนนี้ก็จะใส่ไฟโชว์เกียร์เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ นะฮะ มันมีช่องอยู่ พี อาร์ เอ็น ดี สอง แอล เนาะ ผมก็จะใส่ช่องนี้เข้าไปนะครับ นะฮะ ใส่ไฟเข้าไปทางด้านซ้ายมือเนาะ ก็ในตรงนี้นะครับ ในตรงนี้ก็ มันก็จะมีช่องให้ใส่นะ พี อาร์ เอ็น ดี สอง แอล นะครับ ช่องนี้ก็เราจะเอาไว้เบรกมือกับ เอส อาร์ เอส นะครับ ก็จะนอกนั้นก็จะใส่เป็นไฟโชว์เกียร์บอกบอกตำแหน่งเกียร์เข้าไปเนาะ ก็จะได้ดูดีเนาะ แล้วก็ออด ไฟถอยตีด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 นะครับ นะ นี่ผมก็กำลังใส่เข้าไปในในตัวนี้เนาะ เนี่ย body เนี้ยนะครับ ซึ่งมันมีว่างอยู่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ หน้าจอก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ นะครับ P R N D นะครับ แล้วก็มี สองตัวแล้วก็ สอง แอล มาอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นนะ นะครับ สำหรับการใช้งานที่แท้จริงเนาะ ส่วนระบบไฟโชว์ เบรกก็มีเบรกมือนะครับ เอ บี เอส Airbag ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม เพื่อที่จะให้มันสมบูรณ์ในการใช้งานผมก็ประมาณนี้ก่อน อยากจะให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดเนาะ ฟังก์ชันใหม่ๆเข้าไปนะครับ ฟังก์ชันใหม่ๆเข้าไป แล้วก็ รายละเอียดมันเยอะ ตามที่พูดให้ฟังนั่นแหละครับ มานั่งแกะนั่งรื้อนั่งซ่อม นะครับ แล้วก็จะใส่ฟังก์ชันนี้เข้าไป นะครับ กะว่าจะได้ลองวันนี้เมื่อวานก็ไปขนส่งมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เมื่อคืนก็นั่ง ทำรายละเอียดเรื่องฝาครอบ เครื่องอยู่นะครับ นั่งฝาครอบเครื่องอยู่ อันนี้ก็กำลังวาง J นะครับคันนี้ กำลังวาง สอง เจ เหมือนกันนะครับ สอง เจ วี วี เหมือนกันเข้าไปเนาะ เพื่อจะเก็บไว้ใช้นานๆนะครับ เราต้องมารื้อหมดนะครับ ประกอบเข้าไปใหม่นะครับ เครื่องยนต์ นะครับ อันนี้คือผลงานที่เสร็จแล้วของเรานะครับ อันนี้ผมเอาฝาครอบเครื่องของเดิมมาใส่นะครับ เครื่องเดิมเขาจะเป็นห้าร้อยตัวนี้นะครับ วี แปด นะครับ ตอนนี้เราก็มาเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดของงานอยู่นะครับ ว่า จะจบประมาณไหนเนาะ อืม บังลมฟรีปั๊ม นะครับอันนี้ใช้ผมเน้นฟรีปั๊มนะครับไม่ได้เน้นพัดลมไฟฟ้าเนาะ ฟรีปั๊มพัดลม อืม ไฟนะครับถอดมาล้างแล้วเรียบร้อยนะครับให้ได้สีสดใส นะครับ อืม เพื่อความเรียบร้อยเนาะของงานก็โดยประมาณนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะ ตอนนี้กำลังทำหน้าจออยู่นะครับ อืมนี่นะครับไฟโชว์เกียร์ต่อขึ้นมาเพิ่มนะครับ นะครับ อืม โอเคประตูดูดปกตินะครับ เนี่ย เปิดขึ้นมาเป็น Mercedes-Benz เหมือนเดิมนะครับให้อยู่ในระดับที่ สวยงามนะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับตอนนี้ไฟบอกตำแหน่งเกียร์กำลังจะเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ คันนี้ก็ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ คันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาเนาะ นะครับยังไม่มีเจ้าของ นะครับยังไม่มีเจ้าของ อืม สีน้ำเงินนะครับ เป็น เอส อี แอล นะครับตัวนี้สามร้อย เอส อี แอล นะครับ ก็มีงานค้างนะครับเจ้าของคันนี้คงตั้งใจเย็นๆนะครับหนึ่งคันคันนี้คือ เป็นละครชีวิตอีกหนึ่งงานเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ <laughs> ทำเดิมๆนะครับ สามร้อย อี นะครับนี่ ชุดทำเสร็จแล้วนะครับฝาวาล์วทำเสร็จมาแล้วนะครับ นะครับ พอเราได้ฝาเชียงกรุงมาก็ต้องมาทำทำใหม่นะครับตอนนี้ทำใหม่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่ง ก็ อันเก่านี่บ่าวาล์วมันจะหลวมเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องมา อันนี้งาน standard นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับถึงจะเสร็จเนาะ เพราะว่าน่าจะ เจ้าของรถก็ไม่รีบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีงานที่จะทำให้ออกก่อนสงกรานต์ก็มีอยู่นะครับ เนี่ย กว่าจะจัดเข้าล็อกได้อย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้กล่องเครื่องนะครับ กล่อง อี ซี ยู เครื่องจะอยู่อันนี้ รุ่นนี้กล่องไว้ข้างหน้านี้เลยจะดูเรียบร้อยกว่านะครับ เพื่อที่จะจัดจัดห้องให้มันดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝานี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ครอบเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมหม้อพักน้ำเหมือนเดิม อันนี้ผมเอาของสองแปดศูนย์มาใส่กรองอากาศนะครับ ก็มาต่อรูอากาศข้างนอกนะครับ ข้างนอกอากาศข้างนอกเหมือนเดิมนะครับ อืม ตัวนี้คือผลงานที่เสร็จนะครับ ผลงานนี้ก็น่าจะหลังสงกรานต์นะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเน้นทุกจุดนะครับ งานเน้นทุกจุด เน้นทุกจุด มันก็เลยต้อง อืมโต๊ะที่ทำงานผมขยับไปไหนไม่ได้ลุกอย่างเดียว การเก็บน้อยมีแต่เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ นะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สงกรานต์ก็ให้เที่ยวสนุกสนานนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ